สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการเตรียมความพร้อมของทีมเราก่อนเกมการแข่งขันนัดสำคัญที่ทีมของเราจะต้องเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดแรกโดยก่อนหน้านี้อย่างที่เพื่อนๆเองก็น่าจะทราบสถานการณ์จากที่เรามีการไล่เลียงให้เห็นกันมาตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาว่าปัญหาอาการบาดเจ็บเป็นหนึ่งในสิ่งที่ตามรบกวนทีมของเราอีกแล้วครับท่าน ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของเราที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในเกมการแข่งขันนัดล่าสุดที่เราบุกไปเยือนทางเบิร์นลีย์ที่สนามเทิร์ฟมัวร์ เขาเจอการเข้าปะทะหนักจากทางเลสที่เอ็นคูชุกกูจากการที่เขามีการเสียดสกัดเข้ามาแบบเปิดปุ่มจนสุดท้ายเหยียบเข้าไปใส่ข้อเท้าของตรงแม็กอาริสเตอร์เต็มๆทำให้เขาต้องรับการปฐมพยาบาลอยู่พักใหญ่ๆเลยทีเดียว แล้วการที่สุดท้ายเราได้เห็นทางอาร์เนอร์สล็อตมีการถอดเอาทางแม็กอาริสเตอร์ออกไปตั้งแต่ในช่วงการแข่งขันพักครึ่งเวลาก็ยิ่งทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกเป็นกังวลใจเพิ่มมากขึ้นไปอีกว่ามันจะถึงขั้นที่เขามีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนหรือไม่อย่างไรกัน อีกหนึ่งคนก็คือในรายของทางเคอร์ติสโจนมิดฟิลด์เด็กปั้นของเรานั่นเองหลังจากเขาก็ชวดการลงสนามในนัดที่เราบุกไปเยือนทางเบิร์นลีย์เนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บโดยที่ทางอาร์เนอร์สล็อตไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาในประเด็นนี้ ขณะเดียวกันแข้งค่าตัวมหาศาลอย่างทางอเล็กซานเดอร์อิซักที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราก็ยังไม่มีความฟิตเต็มที่พร้อมที่จะลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางเบิร์นลีย์ได้ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ที่ผมได้ไล่เลียงให้เพื่อนๆรับทราบกันมาก็ดูเหมือนว่าจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นก่อนที่เราจะรับมือกับทางแอตเลติโกมาดริดและสิ่งที่สะท้อนออกมาได้ดีที่สุดก็คือการฝึกซ้อมของทีมเราเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เมื่อเราได้เห็นภาพของทั้งทางอเล็กซานเดอร์อิซักและทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์สามารถเข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่หนึ่งในคนที่ยังคงไร้ชื่ออยู่ในการฝึกซ้อมของทีมเราที่สนามซ้อม แอ็กซ่า เทรนนิ่งเซ็นเตอร์ ก็คือในรายของทางโจนส์ซึ่งเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเขายังไม่น่าจะสามารถลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางแอตเลติโกมาดริดได้เอง นอกจากนี้มันยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจครับเพื่อนๆว่าตัวของทางเจเดนแดนหัวหอกดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราก็ถูกจับภาพได้ว่าถูกดันขึ้นมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ซึ่งมันก็อาจหมายความว่าเจ้าตัวอาจจะมีชื่อติดเกมในคืนวันนี้ก็เป็นได้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราไล่เรียงถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและสิ่งที่เราเห็นได้จากสนามซ้อมของเรากันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูคำยืนยันจากปากของตัวอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรากันบ้าง ระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางแอตเลติโกมาดริดตัวของทางสล็อตก็ไปการออกมาตอกย้ำข้อเท็จจริงเลยว่าเคอร์ติสโจนได้รับบาดเจ็บและยังไม่สามารถที่จะเรียกสภาพความฟิตกลับมาเพียงพอที่จะเผชิญหน้ากับทางแอตเลติโกมาดริดได้ แต่ส่วนนักเตะคนอื่นในแผงกองกลางของทีมเรานั้นยังคงมีตัวเลือกอย่างครบครัน จึงไม่น่าจะเป็นปัญหาใดๆ ส่วนตำแหน่งแบ็คขวาที่ก่อนหน้านี้เราต้องเห็นทางโดมินิกโซบอสไลถอยไปยืนเป็นแบ็คขวาจำเป็นอย่างน้อยๆก็ตลอดการแข่งขันสามนัดหลังสุด แต่ในตอนนี้เราจะได้เห็นสองตัวเลือกหลักอย่างทางเชเรมี่ฟริมปงที่เขาสลับอาการบาดเจ็บและเพิ่งจะลงสนามมาเป็นตัวสำรองในเกมที่เราคว้าชัยชนะเหนือทางเบอร์นลีย์มาได้ โดยที่ทางฟริมปงนั้นก็มีส่วนสำคัญที่เป็นคนเรียกจุดโทษให้กับทีมของเรา หลังจากเป็นคนเปิดบอลก่อนที่ผู้เล่นของทางเบอร์นลีย์จะทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษ จนกลายมาเป็นลูกจุดโทษที่ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์รับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาด และอีกหนึ่งคนที่เป็นคู่แข่งแย่งชิงตำแหน่งโดยตรงกับเขาอย่างทางครอนอร์แบดลีย์ก็เพิ่งจะลงสนามมาเป็นตัวสำรองในเกมนัดล่าสุดด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งพวกเขาทั้งสองคนก็พร้อมจะเป็นตัวเลือกในการเผชิญหน้ากับทีมต่างจากเมืองหลวงของประเทศสเปน ในตอนนี้เรามีมิดฟิลด์อยู่ สี่ คนที่ฟิตพร้อมและพวกเขาก็ต่างเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆนะ ทั้งในรายของทางวัตรุเอนโด อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ไบรอันกราเวนแบร์และโดมินิกโซบอสไลอาร์เนอร์สล็อตกล่าวระหว่างที่เขาอยู่ในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางแอตเลติโกมาดริด ส่วนในรายของทางเคอร์ติสโจนนั้นเขายังไม่ฟิตนะ แต่เราก็ได้ตัวของทางเชมี่ฟริมปงและทางคอนอร์แบดดี้ที่ทั้งคู่ต่างก็ฟิตกลับมาในตำแหน่งแบ็คขวาด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับในรายของทางเคอร์ติสนั้นเขาน่าจะกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมได้ในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาน่าจะกลับมาติดทีมของเราได้อีกครั้งในเกมคืนวันเสาร์ จากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางสล็อตก็จะเห็นได้ว่าในเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บนั้นไม่น่าจะเป็นกังวลใจสำหรับทีมของเรา และในรายของโจนส์แม้ในการแข่งขันเกมนี้จะไม่ฟิต แต่ในการแข่งขันเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่รอเราอยู่โจนส์น่าจะกลับมามีรายชื่อเป็นหนึ่งในตัวเลือกให้กับทางสล็อตได้อีกครั้ง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในในเราก็ดูเกี่ยวกับเรื่องสภาพความพร้อมของทีมเราก่อนเกมการแข่งขันนัดสำคัญกับทางแอตเลติโกมาดริดกันไปแล้ว อีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลย ก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงตัวเก่งที่เราเพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะด้วยสนนราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แรกเริ่มเดิมทีหลายฝ่ายก็คาดการณ์กันว่าเราอาจจะได้เห็นตัวของทางอิซักมีส่วนร่วมกับบางส่วนของเกมในการที่เราบุกไปยันทางเบิร์นลีย์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ท้ายที่สุดเราก็เห็นการตัดสินใจของทางอาร์เนอร์สล็อตที่จะไม่เลือกใช้งานเขาทั้งใน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง และรวมไปถึงรายชื่อในตัวสำรองด้วย สาเหตุหลักๆก็มาจากการที่ตัวของเขาต้องการจะเก็บสภาพความฟิตของทางอิซักเอาไว้ เนื่องจากเจ้าตัวไม่ได้ลงสนามให้กับทางนิวคาสเซิลเลยในช่วงปรีซีซั่น แล้วก็ไม่ได้มีการฝึกซ้อมร่วมกับทีมของพวกเขาด้วย หลังจากความแตกหักในเชิงความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่าย นั่นจึงทำให้ทางสล็อตมองว่าการเก็บความฟิตของทางอิซักเอาไว้เพื่อมาส่งลงสนามในการแข่งขันเกมกับทางแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นอาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากกว่า เรื่องนี้อันที่จริงเราก็เห็นตัวของทางสล็อตมีการออกมาเปรยล่วงหน้าไปแล้วตั้งแต่ก่อนเกมกับทางเบิร์นลีย์และระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางแอตเลติโกมาดริดเจ้าตัวก็ตอกย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยว่าเราจะได้เห็นอิซักลงสนามในการแข่งขันคืนวันนี้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมลงเล่นเต็มเกมอย่างที่ใครหลายๆคนอยากจะเห็นกัน ซึ่งในส่วนนั้นจะเป็นลำดับถัดไปหลังจากที่เจ้าตัวพิสูจน์ให้เห็นแล้วถึงสภาพความฟิตของเขาก่อน แน่นอนที่สุดว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้เห็นทางอเล็กซานเดอร์อิซักลงเล่นในเกมนี้นะ เพราะเขามีชื่อติดทีมของเรามาด้วย สล็อตกล่าว ดังนั้นมันมีโอกาสอย่างชัดเจนที่เขาจะได้ลงเล่น แต่ก็เช่นเดียวกันแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยว่าเขายังไม่สามารถที่จะลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีได้ นี่คือการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ทุกคนต่างก็รอคอย และมันก็มีโอกาสที่เขาจะได้ลงเล่นในการแข่งขันนัดนี้ด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมการันตีได้เลยก็อย่างที่ผมได้พูดไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าเราจะยังไม่ให้เขาลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาที ส่วนเรื่องอื่นๆที่เหลือนั้นเราจะได้เห็นกันระหว่างเกมการแข่งขัน หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักจากปากของผู้จัดการทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เราจะมาดูความคิดเห็นของทางเวอร์จิลฟานไดค์ปากกระกัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อตัวของทางฟานไดค์ก็มีโอกาสได้ฝึกซ้อมร่วมกับทางอิซักไปแล้ว และมันก็ทำให้เขาได้เห็นถึงความสามารถของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิด หลังจากก่อนหน้านี้ก็เคยเผชิญหน้ากันมาแล้ว สมัยที่ตัวของทางนักเตะยังค้าแข้งอยู่กับต้นสังกัดเก่าอย่างทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วย นั่นจึงทำให้ล่าสุดเราได้เห็นตัวของทางฟานไดค์มีการออกมากล่าวชื่นชมเพื่อนร่วมทีมใหม่รายนี้ของเขาเป็นการพิเศษ และสะท้อนให้เห็นเลยว่าเหตุใดกันที่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรายอมทุ่มเงินค่าตัวมหาศาลจนทำให้ทางอิซักได้กลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเรา และแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษอีกด้วย อเล็กซานเดอร์ อิซัคเป็นนักเตะที่มีความกระตือรือร้นอย่างมากเลยนะ และคุณภาพของเขาก็แสดงออกมาให้เห็นแล้วทั้งในและนอกสนาม ฟานไดค์กล่าว เรามีโอกาสได้พูดคุยกันนะ ผมเองก็ได้พูดคุยกับเขาตั้งแต่ช่วงเวลาพักเบรกทีมชาติมาแล้ว หลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสิ้นไปแล้ว เรื่องของการย้ายทีมของเขามาสู่สโมสรของเรา สิ่งสำคัญก็คือการที่ตัวของเขาเองต้องพยายามทำให้สภาพร่างกายของเขากลับมาฟิตสมบูรณ์พร้อมให้เร็วที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ และจากนั้นเขาก็ต้องมาทำความเข้าใจกับระบบวิธีการเล่นวิธีการฝึกซ้อมของเรา ซึ่งในส่วนนั้นเจ้าตัวก็ได้เริ่มกระบวนการเหล่านี้ไปแล้ว เขาต้องทำความเข้าใจในหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกม pressing การเล่นลูกตั้งเตะ และระบบการเข้าทำของเราทั้งส่วนของเกมรุกและเกมรับด้วย มันเป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆสำหรับเขาเลยนะ และสำหรับเกมในคืนวันนี้เราคงจะต้องมารอดูกันอีกทีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแบบไหนและอย่างไรกันสำหรับตัวของเขา แน่นอนว่าเขาย้ายทีมเข้ามาด้วยค่าตัวมหาศาล แต่นั่นคือสิ่งที่เราไม่สามารถจะไปควบคุมได้ มันจะต้องถูกพูดถึงอยู่เสมอ และมันก็มีโอกาสที่เรื่องเหล่านี้จะสร้างความกดดันให้กับตัวของทางนักเตะ แต่สุดท้ายแล้วมันจะขึ้นอยู่กับตัวของเขาเอง และพวกเราในฐานะเพื่อนร่วมทีมของเขาก็จะไม่ไปพูดถึงเรื่องเหล่านี้ เขาเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมนะ ทั้งเรื่องของลูกกลางอากาศ เท้าซ้าย เท้าขวา และการยิงมุมบน เขาคือกองหน้าที่มีความครบเครื่องณช่วงเวลานี้ และคุณก็สามารถจะพูดเดียวกันแบบนี้ได้กับตัวของทางฮูโกเอกิติเก้ด้วยเช่นกัน ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความพร้อมของทีมเราก่อนเกมเผชิญหน้ากับทางแอตเลติโกมาดริดกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูทางฝั่งของทางแอตเลติโกมาดริดเองกันบ้างดีกว่าว่า พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับปัญหาใดกันบ้าง หลังจากในตอนนี้มันมีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสอง ขุนพลของทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดที่เดินทางบุกมาเยือนทางลิเวอร์พูลของเรา ซึ่งก็พบว่าอย่างน้อยๆมันมีนักเตะแกนหลักของพวกเขาถึง ห้า คนที่ไม่ได้ร่วมเดินทางมาในทริปนี้ และหนึ่งในนั้นก็คือตัวของทางฮูเลียนอัลบาเรสดาวยิงตัวเก่งที่สุดประจำทีมของพวกเขาที่ก่อนหน้านี้ก็เคยตกเป็นข่าวพัวพันเรื่องการจะย้ายมาอยู่กับสโมสรของเราด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามผมคงจะไม่ไปเจาะลึกหรอกนะครับว่าทั้ง ยี่สิบสอง คนที่เดินทางมากับทางแอตเลติโกมาดริดนั้นจะมีใครกันบ้าง แต่เราจะมาโฟกัสกับนักเตะ ห้า คนที่ได้รับบาดเจ็บกันดีกว่าว่า พวกเขาเหล่านั้นจะส่งผลกระทบต่อทีมแอตเลติโกมาดริดและการวางแท็กติกของทางเดียโกซิเมโอเน่นายใหญ่คนเก่งของพวกเขามากน้อยเพียงใดกัน คนแรกก็คืออย่างที่ผมได้บอกไปแล้วในรายของทางฮูเลียนอัลบาเรสเขาดันมาได้รับบาดเจ็บหัวเข่าในเกมนัดล่าสุดที่ทางแอตเลติโกมาดริดคว้าชัยชนะเหนือทาง บีอาร์เรอัลมาได้ สองประตูต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจนเจ้าตัวต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปตั้งแต่ช่วงพักครึ่งเวลา ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการสังเวยชัยชนะด้วยความสูญเสียครั้งใหญ่ของพวกเขากันเลยทีเดียวและมันจะส่งผลกระทบต่อการบุกมาเยือนทีมลิเวอร์พูลของเราในคืนวันนี้อย่างแน่นอน คนที่สองก็คือในรายของทางโคเซ่มาเรียคิมิเนสปากหลังทีมชาติอุรุกวัยที่เจ้าตัวยังคงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บต้นขาที่เขาได้รับมาตั้งแต่เกมชิงแชมป์สโมสรโลกและยังไม่สามารถที่จะกลับมาลงสนามในการแข่งขันฤดูกาลนี้ได้เลย คนที่สามก็คือทางอาริสบาเอนาปีกชาวสเปนที่เพิ่งจะย้ายมาจากทางบีอาร์เอลในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เจ้าตัวก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บซ้ำซากจากแรกเริ่มเดิมทีได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อและจากนั้นก็ต้องมาเข้ารับการผ่าตัดไส้ติ่งแบบฉุกเฉินอีก คนที่สี่ก็คือทางเตียโกอัลเมดามิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติอาร์เจนตินาที่ก็มีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อขาขวาระหว่างที่เขาเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบที่ผ่านมา คนสุดท้ายก็คือทางจอห์นนี่กาโดโซมิดฟิลด์ชาวอเมริกันที่เขาก็ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าฝั่งซ้ายระหว่างการฝึกซ้อมเมื่อวันจันทร์นี้เองก่อนเกมจะพบกับทางลิเวอร์พูลของเราเพียงแค่ไม่กี่วันจนถูกถอดชื่อออกไปในท้ายที่สุด เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้คราวนี้เราจะมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรากันบ้างดีกว่าว่าการที่เราต้องกลับมาเผชิญหน้ากับทางแอตเลติโกมาดริดนั้นมันมีผลอย่างไรกันบ้างกับตัวของเขาเอง หากเราย้อนดูประวัติการพบกันของทั้งสองทีมในห้านัดหลังสุดจะพบว่าลิเวอร์พูลของเราคว้าชัยชนะมาได้ถึงสามครั้งโดยเป็นการเอาชนะทีมของทางเดียโก้ซิเมโอเน่ได้ทั้งในการแข่งขันเกมเหย้าและเกมเยือนด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ที่แอนฟิลด์และชัยชนะสุดเดือดสามประตูต่อสองในเกมเยือนก่อนหน้านี้ด้วย ทว่าหากเราไปดูสถิติส่วนตัวของทางสล็อตในการเผชิญหน้ากับทางแอตเลติโกมาดริดก็คือในเกมการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ สมัยที่ตัวของเขาเองยังคุมทีมเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมอยู่ซึ่งนายใหญ่วัย สี่สิบหก ปีของเราปราชัยไปในทั้งสองเกมแถมยังเคยมีประเด็นดราม่าที่ตัวของทางซิเมโอเน่เองมีการเดินเข้ามาผลักใส่ตัวของทางสล็อตทันทีหลังจบการแข่งขันดังนั้นนี่มันจะเป็นโอกาสอันดีให้ตัวของทางสล็อตสามารถที่จะล้างแค้นกลับไปได้บ้าง แอตเลติโกมาดริดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากในการแข่งขันศึกลาลีกาภายใต้การทำทีมของทางเดียโกซิเมโอเน่นะสล็อตกล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมที่เราจะเผชิญหน้ากับทางแอตเลติโกมาดริด พวกเขาเป็นทีมที่เล่นด้วยยากมากๆทั้งเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจการเล่นเป็นทีมเวิร์กของพวกเขาและรวมไปถึงคุณภาพของนักเตะแบบเฉพาะเจาะจงด้วย การเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนว่าแต่ละทีมต่างก็เป็นทีมระดับหัวแถวด้วยกันทั้งสิ้นมันไม่มีเกมไหนง่ายเลยนะและเราก็จะพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อเก็บผลการแข่งขันที่เราวางเป้าหมายเอาไว้ให้ได้ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสที่กลับมาลงสนามกันอีกครั้งข่าวต่อไปของวันนี้เราก็จะมาเจาะลึกเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรงแต่จะขอข้องแวะเกี่ยวกับหนึ่งในอดีตนักเตะที่เพิ่งจะอำลาสโมสรของเราไปแบบสดๆร้อนๆ เขาคนนั้นก็คือในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวตัดสินใจที่ปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเรา และเลือกย้ายไปอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยที่ทีมของเราได้เงินค่าตัวของเขากลับมาเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นที่ตัวเลข สิบ ล้านยูโร จากการที่ตัวของทางเทรนต์ย้ายทีมออกไปก่อนที่เขาจะหมดสัญญาเพียงแค่หนึ่งเดือน หลังจากทางเรอัลมาดริดต้องการจะเร่งรัดการใช้งานเขาในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก แต่นับจากนั้นเป็นต้นมาเส้นทางอาชีพของเทรนต์ก็เรียกได้ว่าต้องเผชิญหน้ากับวิบากกรรม หลังจากเขาไม่ได้รับการการันตีตำแหน่ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงภายในทีมของทางเรอัลมาดริดและหลายครั้งก็ตกเป็นเพียงตัวสำรองของทางดานิเอล กาบาคาวแบ็คขวามากประสบการณ์ ทว่าในการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้ที่ทางเรอัลมาดริดมีโปรแกรมเปิดสนามซานเตียโกเบนาบิวของพวกเขาต้อนรับการมาเยือนของทางโอลิมปิกมาร์เซยสโมสรแกร่งจากศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศส ตัวของทางชาบี้อารองโซนายใหญ่ไฟแรงก็ตัดสินใจที่จะให้ทางเทรนต์นั้นลงสนามมาเป็นตัวจริงในการแข่งขันนัดนี้ ทว่าเจ้าตัวกลับอยู่ในสนามได้ไม่ถึง ห้า นาทีดีเลยด้วยซ้ำไป แต่กลับมีอาการบาดเจ็บจากจังหวะวิ่งด้วยตัวของเขาเองทำให้เล่นต่อไปไม่ไหว สุดท้ายจึงทำให้ทางอารองโซตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาออก และส่งทางกาบาคาวลงไปทำหน้าที่แทนเขาในช่วงที่เหลือของการแข่งขันเกมนี้ ตามการรายงานข่าวของทางเดฟโอซีคอกสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการชี้ชัดออกมาว่ามันน่าจะเป็นปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริง ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริง มันจะทำให้ตัวของทางเทรนต์อาจจะต้องพักยาวไปพักใหญ่ๆกันเลยทีเดียว และนั่นก็จะยิ่งส่งผลกระทบต่อเส้นทางอาชีพของเขากับทางเรอัลมาดริดนับจากนี้ไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆสักข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูเรื่องของเงินเงินทองทองที่ไหลเข้าสู่สโมสรของเราแบบไม่หยุดยั้งกันบ้าง ก่อนหน้านี้สิ่งที่เพื่อนๆเองน่าจะรับทราบกันอยู่แล้วก็คือลิเวอร์พูลของเราบรรลุข้อตกลงกับทางอาดิดาสในการที่ทำให้พวกเขากลายมาเป็นสปอนเซอร์ชุดแข่งให้กับทีมของเราด้วยสัญญาระยะเวลานานถึง สิบ ปี ซึ่งมันก็เป็นข้อเสนอที่ดีขึ้นกว่าสัญญาที่เราได้ทำเอาไว้กับทางไนกี้ก่อนหน้านี้ด้วย แต่ล่าสุดมันมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ เมื่อเราได้เห็นทางอเล็กซ์มิลเลอร์นักข่าวสายการเงินด้านกีฬา มีการอ้างผู้เชี่ยวชาญที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลเลยว่าดีลนี้สุดท้ายแล้วมันอาจจะมีมูลค่าเมื่อรวมกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลหรือคิดรวม หนึ่งพัน ล้านปอนด์ตลอดสัญญาระยะเวลา สิบ ปีที่พวกเขาได้ทำเอาไว้ให้กับทางลิเวอร์พูลของเราซึ่งในส่วนนี้คือรวมตัวเลขทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งเงินพื้นฐานที่พวกเขาต้องจ่ายให้กับเราแบบรายปีรวมไปถึงสินค้าเชิงพาณิชย์ต่างๆ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในดีลที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ที่เราได้รับมากันเลยทีเดียว นอกจากนี้มันยังจะทำให้ทีมของเราได้ตัวเลขสัญญาผู้ผลิตชุดแข่งที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกฟุตบอลณปัจจุบัน เทียบเท่ากับดีลที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มีการทำเอาไว้กับทางฝั่งของทางพูม่าด้วยสัญญา สิบ ปีที่มีมูลค่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์เช่นเดียวกัน นอกจากนี้มันก็ยังมีการวิเคราะห์เพิ่มเติมต่อไปอีกด้วยว่าการที่ทีมของเรามีการทุ่มเงินในการซื้อนักเตะบรรดาสตาร์ดังมากมายเข้ามาสู่สโมสรในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อาทิเช่นทางฟลอเรียนเวียต ฮูโกเอกิติเก้หรือทางอเล็กซานเดอร์อิซักนั้น การขายเสื้อของพวกเขาเหล่านี้ก็จะช่วยกระตุ้นยอดให้กับทางฝั่งของทางอาดิดาสได้ และสุดท้ายส่วนแบ่งรายได้ที่จะกลับเข้ามาสู่สโมสรของเราก็จะพุ่งทะยานเพิ่มขึ้นไปหลายเท่าตัวด้วยเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่ามันเป็นดีลที่win-win กันเลยสำหรับทุกฝ่ายนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ